สบายดีพี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน ฝนตกดีพี่น้อง มื้อนี้วันที่ 30 เดือน 8 มาบ้าน ป๊าด เบิ่งแน่ ปลาดุกใหญ่
เอานะ ตัวน้อยนั่น ระวังเด้อ
มาบ้านพี่น้องเอ้ย ป๊าด ปลากำลังลงตอนลงลีเบิ่งแน่ หนาวเด้แฟง อันนี้ผู้มาลงนะเอ้ย อันนี้ผู้มาลงนะ
ลงคือต้องคือดี
โอ้
นี่นะ ปลาอันนี้
โอ้ย ป๊าด พี่น้อง ปลาลงตอนลงลีหลายอีหลี มื้อนี้วันที่ 30 เดือน 8 พี่น้อง ฝนตกเมิดมื้อเมิดเว็น เมิดมื้อเมิดคืน
ทางเจอ
อันนี้ปลาค่อ อันนี้ได้แต่ปลาค่อบ่เอ้ย เดี๋ยวอันนั้นก็ปลาค่อบ่แม่ โอ้โห โอ้โห
<laughs>
ป๊าด พี่น้อง นี่ปลาค่อ ประมาณ 50-60 โต
ไปเอากะต่าไหนมาเสื้อแม่
อันนี้ปลาดุก
มันมีได้กะต่าได้ตัวนะ
ปลาดุก ปลาค่อ นี่พี่น้อง ปลาดุก ปลาดุก ปลาดุก
กิน
พวงนี่
เออ ที่ตัวนี้
เบิ่งเหมือนเขาสิเถาะซื้ออันนี้
ทอมึงด้วย
มันเอาทางน้อยมาดู น้อยตาแล้วสิเอาพ่ออันนี้
จิ๊บพี่เคยเคยลงบ่
มีได้ลง
เอา เออ ได้แต่โต่งอย่างเดียว น้ำหลายบ่จิ๊บนะ
โอ้ย น้ำมันไหล
เออ ลงแต่โต่ง ลงแต่หลีพี่น้อง ได้แต่ปลาค่อพอดี วัยรุ่น วัยรุ่นเลย นี่ อ๋อ ตัว
ที่เขาบอกว่าอ่อน
ป
ลากำลังลงบ่ตอนนี้ เออ
ลงบ่ เขาก็มีเห็นมันก็ห้องเลยว่ะ ปลาดีๆเนาะ มันก็เรียกกับยามเลยว่าเห็นหลายอยู่
ปลาดุกไง โอ้ อันนั้นก็ปลาดุก ปลาขี้นอนมีค่อยได้เนาะ เออ เออ น้ำยังหลายเนาะ น้ำแห้งแล้ว เออ แต่คือว่าและแนวเขาต้องการปลาโลงพี้แหละพี่ เออ แถวนี้ปลาดุกหลายเด้อ โอ้ ปลาดุกอยู่ทางพื้นนี่ พี่ พี่ พี่เนาะ
เย็นเด้ ป
ลาดุก ปลาดุก ปลาดุก
ปลาค่อนี่หมดแล้วบ่
หมดแล้ว
ล้างแล้ว อันนั้นจังอัน ลุกมาเบิ่งที่เอาหลัง
มันเป็นถึงเรื่องเขาจะ
ยกออกเลย
จะออกหลังเลย
เดี๋ยวสิย่างเอานำหลัง
โอ้ย น้ำห้วย น้ำห้วยหลาย ขี่รถกำลังผ่าน
มีขี่เนาะ จอดในเฮือนนี่แหละ
คือคาด คือขี่ตรวจไปตรวจมาอยู่
พี่เหรอ
ตายแล้วลูก
นั่นแหละ โตนตุ่มต่ำตุ่มต่ำ น้ำหลายอีหลีได๋
โอ้ย ของกะโลงบาดนี้ เขาก็เห็นน้ำหมากปีนี้
เออ
ช่วยหน่อยเต็มตึงอยู่ดีนี่
เออ
ถ้าแม่นว่าที่เคยเชื่อหมอจังหวะได้
คันแต่เห็น
น้ำยู้บ่ เพราะยู้เอ้ย แสดงว่าน้ำห้วยพองเขาก็เต็มพังเลยบ่
เออ
ปา
แต่เก่าปีนี้มันก็เห็นอยู่นี่แหละ
เออ
เจ้าของนะ
แต่กี้
ก็แต่นั่นแต่นี่นะ
จับอ้อดูเบอร์ไม้นะแม่ จับอ้อดูเบอร์ไม้นะ เออ อันนี้เลยแต่ปลาดุก โอ้ ปลาดุกก็ได้แต่โตสับๆ เลย ได้แต่โตสับๆ โตงามๆ เลย มีได้น้อยไปเลยเนาะ
ไหลแล้วค่อยกินหาแล้วก็เห็นปลาลงมาแล้วก็อยากเคยอยาก
มันห้องก็ลงเนาะ
เนาะ กำลังลงแล้ว ฝนยังตกอยู่แต่นี่
ฝนตกในนี่มันเห็นก็ลงดีได้ปลานี่
ป่านี่ครับ
เออ ยังสิออกนาอยู่
ตั้งดีแล้วก็
กินข้าวได้ดีนะ
กินแล้วก็มาแต่เที่ยง
ก็จะได้กินข้าวกัน
เธอเด็กน้อยไปเธอกินเลยแล้วนี่
ไปวิทย์ ไปวิทย์ผู้คนไว้ชาวบ้านต้มปลาอันนี้จังน้อย
ต้มปลาดุกที่ปลาคอนี่
ต้มปลาดุก
ลูกที่นอนนี่จ้ำแล้วก็ปลาที่คันนี่
เอาที่นอนกันเนาะ
พ่อไปว่าอะไร
โอ้ย
เข้าแขนที่ช่วยถึงว่าละตาว่าเข้าอยู่เนี่ย
โอ้ หมาน หมาน หมานพี่น้อง ของก็รอบแรกของปีนี้ที่ปลาลงเนาะ
เห็นอันหม้อปลา เห็นต้มปลาอยู่ในหม้อฮะ อยู่หนา
เนี่ยเอาเฮามาหมดได้ก่อนนะ พี่น้องว่าเอามันหมดเด้อ
โอ้ย ปลาไหนเอ็ด เขาก็เห็นต้มปลาเลย ปลานั้นเอ็ดลำอยู่ว่า
ไปนะแม่
พี่น้อง
ปลาคอ ปลาคอ ปลาคอไป
พี่น้องเอ้ย
เอ็ดก็เอ็ดตาพลได้ขนาดอยู่เหินก็ โอ้ย ตาพลนะเรียรอ ปิดไว้โลดเอ้ย มันสิไป ปีก่อนนะเห็นก็หลายเนาะ
มันเข้ามันนอนนำทางมันนอนแล้วเราหาปลาที่นี่นะ เข้าไปนอนนำอยู่คือเก่า
อันนี้ก็ โอ้ ปลาดุก ไผก็ว่าปลาดุกโห้ยเนาะ
มัน
น้ำขี้ฝุ่นเนาะ หมาน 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 หมานพี่น้อง ปลาลงตอนลงลีแล้ว
ปลา
ดุกมีทันหลายเท่าปลาค่อเนาะ แต่ว่าสับอีหลี เออ มันยังมีทันลงเอวะ เออ ปลาดุกมันมักจะลงแบบหล่มร่องๆ พุ้นเนาะ แบบว่าคล้ายๆ แบบน้ำจนว่ามีไหลพุ้นเนาะ มันจั่งสิลง
เออ แล้วถุงยางเจ้าเอาแล้ว เอาบ่ค่อยเอา ที่เจ้าซื้อถุงยาง
มันก็มีได้เอาหรือวะ
ปลาดุกนะ
ปลาอยู่หนาเนี่ย
กับปลาซิวพี่น้อง ปลาซิว ปลาซิวกุ้ง แต่ว่ามีหลาย
ไปแม่ ไปแม่ ให้แม่ให้กิน
หัก หัก หัก
โตหักโตหยัง ลางเทื่อก็แบบว่ายามเนี่ยมันถืกสองสามโตแล้วก็หัก บัดนี้ยามมันถืกหลายแล้วก็มีได้หัก
ว่าอีน่ะ ทุกอย่างเลยเด้อ
หนาวแม่เอ้ย สั่นจอกๆ อยู่ โอ้ ม่วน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 พี่น้อง สะออนปลาขนาดเลย
หนาว หนาว
กำลังเกิดข้างนี้ก็มันได้
โอ้ย
ปลายังมีหลงแง่นั่น
แง่งหอยเนาะ มันก็มีคืออันนี้แหละ
แสงเป็นเย็น
ปีก่อนนะหมานนะคือว่าเนาะ ปลาอันค่อปลาดุกก็หลาย แล้วปลาขี้นอนก็คือว่าหลายเนาะ ปีนั้นเนาะ
ปลากระเดือกก็หลาย
เออ เออ ปีก่อนปีอันนั้นนะเนาะ
ปลากระเดือกก็หลาย
เออ แม่น
สองสามกระตัง
ที่ผ่านเจ็ด
เออ
ผ่านเลย
ปลาขี้นอนนะ เพราะว่าหลายอีหลีได้ปลายปีนั่นน่ะ
เอามองไปลัดตามขนาดนั้นแน่นหลายได๋ เจ้าเว้านั่นแหละ ปลาค่อนั่น
ห
มันอยู่ที่เยอะแล้วอันนี้
ก็ยังหลายอยู่เด้อปลาดุกนี่ ได้แต่โต
แล้วจะเอาปลาดุกแด่อยู่ท่อน้ำตัวนี้มันยังเบิ่งมา แต่มัน
นั่นแหละ
ได้
ฝนก็ตกตลอด มีได้ยาเด้อเบิ่งเลยฝนนี่ มืดมาตลอด ตกอยู่ตลอดเลย ฝนตกตลอด ตลอด โอ้ จะมาตลอด มาพ้อพอดีพี่น้องเอ้ย โอ้ย ปลาเต็มเลย
เออ ถือไปโลด ไปอันเข้าล่าอันน้อยขึ้นไป ก็มีไปก็ไปเข้า
กินแล้วแม่
ผู้สาวกับผู้แก่ออกกับหา ผู้สาวมาก็ยังงงอยู่ หากันอยู่
สิต้องกินนำกันเด้อ ยาสีฟันป้าแม่ได้นะ ป้าได้ ยาสีฟันพ่อ ปลาดุกนั่นรุ่นน้อยนั่นแหละ ผู้เฒ่าเพิ่นไปปล่อยให้น้องนั่นแหละ
มันลงมือบ่
มีอันน้องอยู่เถิงพุ่น
เออ น้องอยู่เถียงพี้
เออ อันนั้นเอาตั้งแต่ยังซ้ำนี่นั่นเอาไป
เออ เออ อันอยู่เถียงนะ
มันเสื้อเบ็ดเอาได้สามตัวแล้วมาให้ไหน
มาเอาพวกมากินอาหารนี่ ก็เลยมีว่าด้วยอาหารไปเลย เลยมีแค่ปลาดุกหลายตัวจังหวะ
ย่านแต่มันบืนไปนี่แหละฝนตกนี่
ว่ามันบืนแล้วมันนั่นนี่โลด ซ้ำนี้นี่นะจะถึง
มันเสื้อเบ็ดไอ้แหงก็ได้สามตัวนะ โอ้ เสื้อเบ็ดปลาดุก
คือตั้งแต่ปลาแจ้ละปิด
ปลาดุกเป็นคนที่จะหาช้อนมาปล่อย
ปลาว่าอย่าไปเชื่อยันปลาแก้วกันตายค่ะ
มันหาช้อนเอานะ เออ เรื่องตัวหาให้มันเติบอยู่
เติบ ช้อนเอาปลาธรรมชาติมาปล่อยก็ปลาดุกนะ บัดมาแล้วก็เอาอาหาร มาแล้วก็เอาอาหารให้มันกิน หรือว่าเอาขี้งัวขี้ควายเด้ พี่ลอ กิน
เออ บัดเห็นแต่ปลาผู้นี้ ปลานั่นน่ะ
เออ
ปลาดุกมันเห็น
มันมีหมากบ่
มันขึ้นมาเลยนะ
ต้มผักก่อน แต่แม่พนายก็เซออันน้ำ เพื่อเซอน้ำเพื่อ โอ้ย อย่าต้มนะ เอาอันเอ็ดให้มันเด้อ มันว่า
ต้มก็ต้ม
เบอร์มะฮามนะ ฮอดเอาโลด ก็มีเอาแต่ผู้ยอดก็ได้นี่นะ ฮอดเอาละขบเอา
มืดตึ๊บฝน โอ้ย ตกเป็นตก
ไปทางไหนแน่ได้ทุกคน แต่ยากเขาทำตัวก็สิมา
เขาก็ชื่อบ่
เขาไม่เจอแล้ว เจอว่าเพื่อนมาเขาก็เจอมาให้กิน
ปลาดุก ปลาดุก ปลาดุก
ของทำเช้านี่นะ มันที่น่ะ วะ เจ้าผัดได้ขี้มันได้เพื่อน ใช่ ได้ขี้ไปหนีที่แล้วไม่ถึง
คลิปนี้ก็ขอลาไปเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเพื่อสบายดี